สวัสดีครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับ จะสอนสร้างนะครับ รั้วไม้ระแนงนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เอาละโดยจะใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับในการสร้างนะครับ จะไม่ใช้ Profile Builder นะครับนะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ทำงานได้ง่ายนะครับ ผมใช้เสาเหล็กขนาด สอง นิ้วคูณสอง นิ้วก็คือจุดศูนย์ห้าอ่าคอมมาจุดศูนย์ห้าครับปุ๊บวาดเลยครับ เสาเหล็กนะครับ ตามหลักแล้วมันก็ต้องหนานะครับ หนาสอง มิลลิเมตร อ่า เอ็ม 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 ก็คือสองมิลนั่นแหละ ผมทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ปุ๊บนี่เลยนะครับ ปกติแล้วจะโค้งหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาตามนี้นะครับ ผมก็จะ make component ก่อนนะครับ คุมนะครับ make component อ่าตั้งชื่อก็ได้ครับสองคูณสองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสร้างนะ อาจจะทำให้ดูนะ ผมจะคัดลอกเลยนะครับ ระยะห่างนะครับของตัวนี้ก็ผมใช้สักสองเมตรก็แล้วกันนะครับสองเมตร คูณ คูณสี่อ่าก็ระยะประมาณนี้คือแผงกั้นนะครับ ดูนะทีนี้นะ ผมจะใช้ใช้คำสั่งนะครับ push pull นะครับ ใช้คำสั่ง push pull โดยเข้าไปในในนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะทำสูงสัก หนึ่งจุดแปด ใน หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมง่ายไหมครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้อ่าต้องการทำสร้างปูนเนาะลืมลืมขออภัยนะครับ ผมสร้างสี่เหลี่ยมมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับทำปูนนะ นี่นะครับทำตอหม้อนั่นแหละพูดง่ายๆชึบนะครับ ใช้คำสั่งอ่าปึ๊บนี่ครับ ฐานนี้ครับ ออกมาสักจุดหนึ่งแล้วกันอ่าลงมาสักจุดสามแล้วกัน นี่ทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่คอนกรีตนะครับวันนี้ก็ใส่คอนกรีตเข้าไปนะครับ นี่ใช้คำสั่งเทคอนกรีตเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่กรุ๊ปซะ ต่อไปก็คัดลอกเลยนะครับ ผมจับที่ปลายนี้นะครับ control แล้ววางนะครับ คูณสี่ครับ คูณสี่เลย ดอกจันแล้วก็พิมพ์เลขสี่เลยง่ายนะครับ โอเคเนี่ยได้เสาแล้วนะครับ ทาสีนี้หน่อยเนาะ สีนี้น่าจะใช้สีเขาชอบสีน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะครับปึ๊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 บนี่ จากนั้นก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ อ่า เทปวัดก่อน ผมจะวัดจากเส้นนี้ขึ้นไปความสูงนะครับ สักจุดห้า จะใส่เหล็ก ประมาณนี้ ก็ทำเหล็กเลยนะครับ ผมใช้แบบง่ายๆเลยนะ ใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ ใช้คำสั่ง offset นะครับ เหล็กหนาจุดศูนย์ห้านะครับ ประมาณนี้เลย ลบนะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้ดันเข้าไปจุดศูนย์ห้านะครับ หรือใครจะใช้เหล็ก ที่จริงเหล็กมันจะต้องต่อกันแบบนี้นะ เอาแบบแบบนี้เลยนะครับ คือ ครับผม เหล็ก <laughs> ครับผม ครับผม อย่าพูดมาก <laughs> ไม่เสียงดังครับ ไม่เสียงดัง อ่า เด็กๆพักเที่ยงแล้วก็ ทำไมกินข้าวยัง โอ้ กินเร็วจัง อ่า ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ ผมจะใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนะครับ ทีนี้นะ สองคูณหนึ่งก็คือ จุด จุดศูนย์ห้า คอมมา จุดศูนย์สองห้าสี่ นี่นี่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตให้มันตันกันแล้วกันเนาะ นะ ตันเลยก็ได้นะครับ ผมตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ให้รู้นะครับ วิธีการเขียนเฉยๆนะครับ ทิ้ง ทิ้ง อย่าเสียงดังครับ อ่า อย่าเสียงดังครับ อ่า ผมใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไป กรุ๊ปเลย ไม่กรุ๊ป จากนั้น copy copy อ่า ห่างขนาดนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ หรือถ้าใครกลัวไม่แข็งแรงก็เสริม เสริมเข้าไปตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะ คราวนี้นะครับ ผมจะวาดไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงก็ ไม้ระแนงหน้าสี่นิ้วใช่ไหม สี่นิ้วก็เอา เอานี่เลยนะ อันนี้ระยะที่ แปดจุดศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ ก็ทำจุดศูนย์หนึ่ง ไม่ไม่ใช่สิ จุดหนึ่ง คอมมา แปดจุดศูนย์ห้า ปั๊บ นี่เลย พิมพ์เลย จริงๆไม้ระแนงมันหนา เอ่อ ตัวนี้สักสองเซนเนาะ ศูนย์สอง ศูนย์สองนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมทำแบบนี้เลยนะ ไม้ระแนงนะ ที่จริงไม้ระแนงเนี่ยอาจจะมีเหลี่ยมนะครับ หรือไม่มีก็ได้ อ่ะ สมมตินะ ถ้าต้องการที่จะให้มันมีเหลี่ยม ก็คัดลอกออกมาอย่างนี้นะครับ นะนะครับ ก็ทำลบเหลี่ยมมันอย่างนี้นะครับ ก็เอาเส้นหนึ่งลบมาเส้นหนึ่งก็จุดประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มันจะล็อกให้เลยนะปั๊บประมาณนี้ก็ได้ มันเล็กมันต้องซูมเข้าไปนะครับ นี่ลบออกไปเลย เดี๋ยวใช้คำสั่ง follow me ก็ได้ร่วมปั๊บในข้างล่างก็ใช้เทปนะครับ วัดระยะขึ้นมาสักประมาณนี้นะครับ เท่ากันเลย นี่ ลบอย่างนี้เลย อ่า โอเค เรียบร้อย ไม้ระแนงก็ประมาณนี้ ตัวนี้เอาออกไม่เอา ตัวนี้ก็ make component ซะ อ่า แล้วก็ move มาใส่ครับ ปุ๊บ ผมมาใส่ตรงนี้นะครับ ดูนะ ผมก็คัดลอกครับ มาใส่ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ หารเก้า ก็น่าจะเก้าพอดีนะครับ นี่ห่างเก้าพอดีมันจะห่างประมาณนี้นะครับ ใช้ตัวนี้วัดดูระยะห่างพอดีไหม ศูนย์สามเซนพอดีนะครับ เก้า เอาละ เข้าไปใน ในนี้เลยนะครับ ในนี้เลยนะครับ เข้าไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสร้างเป็น component มันจะง่ายครับ แบบนี้ครับ แปดจุดศูนย์ห้า ความยาวเนี่ย จริงๆแล้ว เอา เอาตามขนาดจริงก็แล้วกัน เอาสักสี่เมตรครับ สี่เมตร เราต้องทำอย่างนี้เลยนะ เอาแบ่งครึ่งก็แล้วกัน แบ่งครึ่งกลางก็คือ จุดศูนย์สองห้าสี่ ประมาณนี้ ใส่สีเข้าไป เมคกรุ๊ปก่อน ใส่สีเข้าไป ปั๊บ ก็ชอบสีนี้ครับ นี่ไง จากนั้นก็ copy copy กดตรงนี้ แล้วกดตัวไหนก็ได้ มุมไหนก็ได้นะ มันก็จะมาเชื่อมกันพอดี นี่คือระแนง อ่าระแนงก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ไป Export เป็น สอง ดี นะครับ ก็ได้ เดี๋ยวจะใส่ระยะก่อนก็ได้อ่ะเพื่อให้ช่าง โอ้ยเดี๋ยวนะ เครื่องแฮงเลยนะครับอ๋อเครื่องแฮงครับ อืมอ๋อโอเค มันเรายกเลิกเนาะเราใส่ระยะให้เขาก่อนนะครับ ให้ให้ช่างเขาดูก่อนเนาะก็ระยะตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ระยะให้ช่างเขาดูหน่อยพอสเก็ตคร่าวๆแล้วให้เขาดู อันนี้บอกในนี้เลย อันนี้ทำคร่าวๆ ความสูง ความสูงก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่า คนนี้คนสวยเนี่ยออกไปก่อน ซ่อน อันนี้ก็ move ครับ move อ่า แล้วก็ใช้อ่ากรุณาลดเสียงหน่อยได้ไหมครับ อ่า ลดเสียงนะ เด็กๆนะครับ คือในช่วงพักเที่ยงจะให้เด็กๆมามามาเล่น มาฝึกทักษะในด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะบอกระยะก็ได้นะครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ยนะครับเราชี้บอกเขาเลยแล้วก็พิมพ์บอกเลย ไม้ระแนง แล้วค่อยออกเอ็กอ่าสี่นิ้วครับ ค่อย Export ออกไปเป็น AutoCAD ได้เลยนะครับอืมตัวนี้ก็ใส่ไปตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็บอก อันนี้คืออะไรก็บอกเข้าไป อืม ตัวนี้คืออะไรครับ มันบอกว่าจุดศูนย์แปดลูกบาศก์เมตร อันนี้คอนคอสอรอคอสอรอขนาด อ่า จุดสองศูนย์คูณจุดสามศูนย์ก็แล้วกันเนาะเนี่ยทำง่ายๆแบบนี้เลย เอ้าทำไมไม่อยู่ล่ะ เส้นมันหายครับ มันหาย เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรตามนี้นะ ทีนี้มาดูมุมมองรูปด้านครับ ด้านบน นี่ด้านรูปด้าน ปรับเป็น parallel ปั๊บตามนี้เลย เขาจะได้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อ่า add scene หน่อย ไปที่ edit อ่าไปที่ edit นะ edit แล้วก็มาที่ อ๋อตัวไหนล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ view สิ animation ครับ add scene รูปด้านที่หนึ่งนะครับ ต่อไป add scene อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เป็นรูปด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ parallel อ่าแล้วก็อัปเดตครับ ต่อไป add อีก อันนี้รูปด้าน ด้านข้าง ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ อัปเดต ต่อไป add อีกนะครับ เป็นนี่ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อัปเดต ต่อไปนี่คือการสร้างซีนนะ อ่าตัวนี้ด้านบน ด้านบนก็จะเห็นแบบนี้ครับ มาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตปึ๊บ อ่า เหลือภาพ ไอ โซ ใช่ไหม ก็ให้เราใส่เป็น ไอ โซ เนี่ยเป็น ไอ โซ ปรับมุมมองเป็น เนี่ยประมาณนี้ เสร็จแล้วก็อัปเดตครับ ทีนี้ก็เล่นดูนะครับ เล่นดู เพก็ประมาณนี้ครับ โอเค stop จากนั้น export ออกไปนะครับ export ตรงนี้เป็น สอง ดี ให้เขาดูก่อน เอ่อ เอาเป็นงานป หกก็แล้วกัน รั้ว รั้ว ไม้ระแนง อ่า ตัวนี้เป็น ดี ดับเบิลยู จี แต่ว่าตัวนี้เราจะเป็น JPEG ก็แล้วกัน ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม